ว่าไปแล้วพวกแกกินอะไรเนี่ย ทำไมกลิ่นมันแรงมาก เหม็นน่ะ เหม็นมาก ฉันก็นึกว่าส้วมแตก
ของที่คุณแม่อุตส่าห์เตรียมมาให้ลูก มันเป็นของที่ดีที่สุดอยู่แล้วครับ
ขออนุญาตค่ะ ออฟฟิศเรามีใครชื่อบัตตื่นไหมคะ
อืมไม่ไหวแล้ว
เริ่มกินเลยไหมพี่เปิ้ล
หิวมาก
พี่ลองชิมส้มตำหนูดูนะ
ได้เลยของโปรดเลย
กลิ่นอะไรอะหอมจังเลยอะ
เอาสวัสดีค่ะบอส
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีทั้งสองคนเลย วันหยุดยาวไปไหนกันมาบ้างอะ
ก็กลับบ้านที่ชุมพรค่ะบอสเนี่ยได้อาหารใต้ฝีมือแม่เปิ้ลอะมาฝากบอสเยอะแยะเลยนะคะ
มีอะไรบ้างขอดูหน่อยสิ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะนี่เลยน้ำพริกกะปิ กะปิหอมมากค่ะบอสเป็นสูตรของคุณแม่เปิ้ลเลยนะคะแล้วก็แกงไตปลาร่อยจังหู้
โอ้ยน้ำลายสอเลยอะ ผมอะเคยไปดูงานที่ใต้ ไปอยู่กินที่นั่นเป็นเดือนเลยนะ นี่ก็หลายปีแล้วไม่ได้ไป คิดถึงรสชาตินี่มากเลยอะ
ปิงก็กลับอีสานมานะคะบอส นี่เลยปิงได้น้ำปลาร้ามาจากอีสานบ้านเฮาเป็นน้ำปลาร้าที่ต้มสุกสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะตำส้มตำกินคู่กับขนมจีนจะบอกว่าแซ่บหลาย
อืม
<laughs> แต่ก็ต้องขอโทษบอสด้วยนะคะกินอาจจะแรงไปนิดนึงอะค่ะ
อ๋อไม่เลยไม่เลย อืมอีสานอะผมไปบ่อย
อืม
กลิ่นปลาร้า ก็เป็นกลิ่นที่ผมชอบอยู่แล้วด้วย ผมมาโชคดีมากเลยนะที่มีลูกน้องอยู่หลายๆภาคเงี้ย นี่ก็เที่ยงแล้วอ่ะ หิวแล้วด้วยยังไง มื้อนี้ขอฝากท้องด้วยนะ
ได้ค่ะ
ยินดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอไปเอาจานก่อน
ได้เลยค่ะบอส เปิดเลย เดี๋ยวชิมปลาร้าของเธอก่อนเลยปิง
ชิมเลยค่ะ
เมืองไทยมันร้อนเนาะ น่าสงสารคนแถวนี้ ที่วันหยุดทั้งทีอ่ะ มีปัญญาแค่ได้นั่งรถทัวร์กลับบ้านนอกคอกนา ไม่เหมือนฉัน ที่วันหยุดทั้งทีอ่ะได้ไปรับลมหนาวที่เกาหลี ได้ไปกินจาเจิ้นเมี่ยนต้นตำรับ แต่น่าเสียดายมากเลยอ่ะแก ที่เอามาให้พวกแกกินไม่ได้
ปิง เมื่อกี้อ่ะพี่ก็นึกว่าหัวหน้าได้พนักงานใหม่จำหน้าแทบไม่ได้เลยอ่ะ ไปอัพหน้าเพิ่มมาอีกละสิ
เบื่อคนขี้อิจฉาว่ะ ที่ไม่มีปัญญาไปอัพหน้า ก็อยู่กันหน้าเก่าๆขี้เหร่ขี้เหร่ไป แต่ว่า ว่าไปแล้วพวกแกกินอะไรเนี่ย ทำไมกลิ่นมันแรงมาก เหม็นน่ะ เหม็นมาก ฉันก็นึกว่าส้วมแตก
นี่เธอพูดเวอร์เกินเบอร์ไปหรือเปล่า ตรงเนี้ยมีแต่ของหอมๆแซ่บๆทั้งนั้น เนี่ยน้ำพริกกะปิของฉันก็ใช้กะปิหอมอย่างดี แล้วเนี่ยแกงไตปลา ก็เป็นแกงไตปลาอย่างดีเหมือนกัน น้ำปลาร้าของน้องปิงปิงอ่ะ ก็เป็นน้ำปลาร้าเกรดพรีเมียม เธออย่าทำเป็นกระแดะหน่อยเลย
ใช่ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เธอก็มาจากต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอ แหม ไปเกาหลีแค่ไม่กี่วันอ่ะทำตัวเหมือนเกิดเกาหลีลืมกำพืดตัวเอง ถ้าเหม็นมากอ่ะ ก็ไปอยู่ที่อื่นเลยไป
ไปไปฉันจะกิน แซ่บจะตาย แซ่บ
เอาจีน่า
สวัสดีค่ะบอส
จีน่า สวัสดี นั่งทานด้วยกันก่อนสิ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ขออนุญาตค่ะ ออฟฟิศเรามีใครชื่อบะตื๋นไหมคะ
ไม่มีค่ะบอส ตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ตั้งชื่ออะไรอ่ะ ก็ชื่อนั้นมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ว่าเป็นแก
หรือว่าจะเป็นเธอ
จะบ้าเหรอ คนอะไรอ่ะเกิดมาชื่อแบบตื่นบ้านนอกขนาดนี้ ฉันบอกพวกแกแล้วไงว่าฉันอ่ะเกิดและเติบโตที่กรุงเทพ ดูผิวพรรณฉันก็รู้แล้วปะ
ไม่มีคนชื่อนี้นะ มีอะไรหรือเปล่า
พอดีมีป้าแก่ๆคนหนึ่งเขาตามหาลูก เขาบอกเขามาจากต่างจังหวัด แต่ไม่รู้ว่าผิดออฟฟิศหรือเปล่านะคะ แต่ดูท่าทางแล้วก็น่าสงสารมากดูเหมือนเขาจะไม่มีเงินติดตัวเลยนะคะบอส
ไปงั้นเดี๋ยวผมไปดู
บอสคะ อย่าไปดูให้เสียเวลาเปล่าๆเลยค่ะ พี่เขาก็บอกแล้วว่าอาจจะมาผิดออฟฟิศก็ได้ค่ะ
ไปดูหน่อยจะเป็นไรล่ะ คนแก่เดินทางมาตั้งไกล ลองคิดดูสิ ถ้าเกิดเป็นพ่อแม่เราขึ้นมา มาถึงที่แล้วกลับไม่เจอลูก คนเฒ่าคนแก่จะรู้สึกยังไง แกอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนก็ได้ ไป เราไปกันเถอะ สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีจ้า
ลูกป้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เป็นลูกสาวจ้า ลูกป้าบอกว่า แกทำงานอยู่ที่เนี่ยจ้ะ
แล้วลูกสาวป้าชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อบะตืนจ้า ป้าได้ข่าวว่ามีวันหยุดหลายวัน แต่ว่าลูกสาวป้าไม่ได้กลับไปเยี่ยมป้าที่บ้าน ป้าเป็นห่วง ก็เลยมาดูแกที่ทำงานจ้ะ
แล้วนี่ป้ามาจากต่างจังหวัดเลยเหรอ แล้วของพวกนี้นี่คือตั้งใจจะเอามาให้ลูกใช่ไหมครับ
อ๋อใช่แล้วจ้ะ เนี่ยเป็นของชอบของลูกสาวป้าทั้งนั้นเลยนะ ป้าเตรียมมาเยอะแยะเลย มีไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง แคบหมู เนี่ยลูกสาวป้าชอบ ป้ารออยู่ที่บ้านไม่เห็นมันกลับบ้านเลย ป้าสงสารมัน มันคงอยากกินนะจ๊ะ
อืม แต่ที่ออฟฟิศผมเนี่ย มันไม่มีคนชื่อปัตตึนนะป้า ป้ามีรูปถ่ายไหมครับ
อ๋อลูกถ่ายลูกสาวป้า มันอยู่ในกระเป๋าตังค์อะจ้ะแต่ว่าป้าแก่แล้ว ป้าเอากระเป๋าตังค์ไปลืมไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ น่าจะเป็นที่ท่ารถ อืม เนี่ยป้ามัวแต่ห่วงของกินพวกนี้อยู่อะ ก็เลยลืมกระเป๋าตังค์ เนี่ยยังดีนะ ที่ป้าพอมีเงินติดตัวอยู่บ้าง ก็เลยนั่งรถมาที่ทำงานมาหาลูกสาวได้นะจ๊ะ เนี่ย ป้าก็กะว่าถ้าเจอลูกสาว ป้าก็จะขอตังค์ลูกสาวเป็นค่ารถกลับบ้านนะจ๊ะ
ผมคงช่วยอะไรป้าไม่ได้ครับ เอางี้ป้า ผมขอช่วยค่ารถกลับบ้านแล้วกันนะครับป้า
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ คุณช่างมีน้ำใจกับคนแก่จริงๆเลย ยังไงป้าก็ไม่เจอลูกสาวแล้ว ถ้างั้นป้าขอแลกอาหารพวกเนี้ยกับเงินของคุณนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณจะรังเกียจอาหารบ้านนอกแบบนี้หรือเปล่า
ไม่หรอกครับป้า ขอบคุณมากนะครับ ของที่คุณแม่อุตส่าห์เตรียมมาให้ลูก มันเป็นของที่ดีที่สุดอยู่แล้วครับ คุณป้าทำให้ผมคิดถึงคุณแม่ผมเลย คุณแม่ผมก็ชอบเตรียมอาหารให้ผมเยอะแยะ ตอนที่ผมกลับบ้านทุกครั้ง แต่ตอนนี้คุณแม่ผมเสียไปหลายปีแล้วครับ กับข้าวที่ไหนก็สู้กับข้าวที่แม่ทำไม่ได้หรอกครับ
ขอบคุณคุณมากนะคะ
ครับ
งั้นป้าไปละค่ะ
ครับ
ตืน ป้าตืน ป้าตืน
ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ลูกป้ากลับไปเลยนะ
ลูก ตะกร้าที่เจ้านายลูกถือนั่นเหรอ แม่เตรียมน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มไว้ให้ลูก ไส้อั่วก็มีเนอะลูก
เอ๊ะ ฟังไม่รู้เรื่องหรือไง บอกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่สิ กลับไปเลยนะ
ลูกไม่ได้ปิ๊กบ้านเป็นปี ลืมแม่แล้วกะ
อย่าไปฟังนะคะทุกคน ก็แค่คนแก่หลงทางมาจากบ้านนอก สติเลอะเลือน เผลอๆอ่ะอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่มาหลอกเอาเงินก็ได้นะคะ แกต้องเชื่อฉันนะ
คนลืมกำพืด
แกต้องเชื่อฉันนะ
ดูจากดาวอังคารยังรู้เลย ว่านั่นน่ะแม่แกนางบัดตึน
บอสคะ
คุณจีน่า คุณเป็นคนที่เก่ง และมีความสามารถมาก แต่ผมไม่คิดเลย ว่าคุณจะอกตัญญูได้ขนาดนี้ ผมจะบอกอะไรคุณอย่างหนึ่งนะ คนที่เก่ง มีความสามารถ และกตัญญูต่อบิดามารดา เขาจะไปอยู่องค์กรไหนก็ได้ ส่วนคนที่เก่ง มีความสามารถ แต่อกตัญญูต่อบิดามารดา และลืมกำพืดของตัวเองอ่ะเขาจะไม่มีที่ยืนในสังคม คุณเลือกเอานะ กับตัวตอนนี้มันยังไม่สาย ถ้าคุณยังมีจิตสำนึก
ค่ะบอส อีแม่ รอบัดตื่นตัวเจ้า สุมาเจ้าแม่ ลูกผิดไปละ
เป็นไรลูกบ่เป็นอย่างลูก